อยากดูข่าวดังต้องดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดังประจำวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดียครับ ข่าวดังข่าวร้อนวันนี้เริ่มต้นจากภายหลังศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีมติเป็นเอกฉันท์ ห้าต่อสี่ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวตั้งแต่เมื่อวานเป็นต้นมานะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนประมาณกันยายนนี้ที่เราจะทราบผลอีกทีนะครับสำหรับบุคคลที่จะมาปฏิบัติหน้าที่รักษาการแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั่นเองท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ นี่คือเอ่อเขาเรียกว่าตัวแทนคนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านพลเอกประวิตรเนี่ยไม่สะดวกที่จะมารักษาการแทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ยังมีรองนายกรัฐมนตรีอีกห้าท่านนะครับที่ยังสามารถนั่งรักษาการแทนได้ไม่ว่าจะเป็นคุณวิษณุเครืองาม คุณอนุทินชาญวิรกูล คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์คุณดอนนะครับปริมัติวินัยรวมถึงคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าพลเอกประวิตรจะรับหน้าที่เป็นรักษาการแทนหรือไม่ ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่ก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอการพิจารณาของศาลให้แล้วเสร็จอีกทีเนี่ยภายในเดือนกันยายนนี้นะครับ ไปต่ออีกหนึ่งข่าวนะครับ ข่าวนี้เกี่ยวกับปากท้องเรานั่นเอง กรมการค้าภายในเคาะแล้วนะครับว่าตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปบะหมี่ไวไวยำยำมาม่าขึ้นราคาซองละหนึ่งบาท จากขายปกติ หก บาทขึ้นมาเป็น เจ็ด บาทนะครับ แต่ว่าเขามีเงื่อนไขนะ คือราคานี้ไม่ใช่ราคาแบบนี้ตลอดไปนะครับ หากว่าต้นทุนการผลิตวัตถุดิบมันลดลงเนี่ยนะครับ ผู้ประกอบการ สาม ยี่ห้อนี้ก็ต้องปรับราคาลงให้กับผู้บริโภคด้วย และ สาม ยี่ห้อนี้นะครับ มาม่าไวไวยำยำจะต้องแจ้งราคารับซื้อวัตถุดิบให้กับกรมการค้าภายในให้ทราบทุกเดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังขาย เจ็ด บาทอยู่ แต่ถ้าหากว่ามีการปรับลดในส่วนของต้นทุน สาม ยี่ห้อนี้ก็ต้องปรับลดด้วย ถ้าหากว่าขายเกินราคาจะมีโทษจำคุก เจ็ด ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปจะต้องซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สาม ยี่ห้อนี้ เจ็ด บาทครับอ่ะอีกหนึ่งข่าวกันบ้างนะครับ ยังเป็นดราม่าติดตามกับสิบตำรวจโทหญิงใจโหดนะครับ ที่ทารุณทหารรับใช้นะครับ มีการแฉเพิ่มทหารรับใช้นะครับ ได้มีการแฉในวันที่ ยี่สิบสี่ คือเมื่อวานนี้ บอกว่าเมื่อช่วงปี หกสิบกับ หกสิบเอ็ด เนี่ยสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยใช้ให้ทหารรับใช้คนนี้ไปซื้อวุฒิปริญญาตรี คณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง เงินซื้อวุฒิปริญญาตรีนะครับจ่ายไป ห้าหมื่น บาท โดยเธอเนี่ยถูกสั่งให้ไปติดต่อกับมหาวิทยาลัยโดยตรงและนำเงินสดไปจ่ายให้จากนั้นเนี่ยก็แจ้งชื่อเป็นสิบตำรวจโทหญิงแล้วก็อาวุธกับเจ้าหน้าที่ได้เลยถัดจากนั้นนะคะอีกหลายวันสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยก็ไปรับวุฒิการศึกษาด้วยตัวเองโดยที่เธอไม่เคยเห็นสิบตำรวจโทหญิงเนี่ยไปเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเลยโอ้โหเดี๋ยวนี้ มันซื้อวุฒิกันด้วยเหรอเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆนะครับมหาวิทยาลัยเอกชนนี้จะต้องถูกตรวจสอบแล้วล่ะในเรื่องของการซื้อวุฒินะครับนี่คือโทษที่ร้ายแรงเลยนะครับโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องมาเข้มงวดคุณผู้ชมคิดดูสิสตางค์รวมถึงคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยโอ้โหเสียเงินไปตั้งเยอะนะครับบางคนกู้กยศ แล้วก็ต้องเสียอะไรต่างๆเยอะลงทุนลงแรงในการเรียนนะครับตัดภาพไปที่บางคนเนี่ยไม่ต้องมาเรียนเลยแค่เงินจ่าย ห้าหมื่น บาทก็ได้วุฒิแล้วไปทำมาหากินต่ออันนี้คือแย่มากๆนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยน่าจะโดนหนักพอสมควรครับอ่ะไปเรื่องของการศึกษาแล้วก็ยังมาต่อในเรื่องของการศึกษาอีกข่าวหนึ่งนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีการส่งต่อคลิปในไลน์กลุ่มของนักเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดมุกดาหารนะครับในคลิปนี้เนี่ยถ่ายไว้นะคะว่านักเรียนถูกทำโทษโดยคุณครูเนี่ยตบหน้าที่เด็กนักเรียนนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นการทำโทษนักเรียนที่จอดรถไว้นอกโรงเรียนแล้วได้มีการทำโทษโดยคนที่ฝ่าฝืนกฎจะต้องโดนตบหน้านะฮะซึ่งคนที่ตบคือคุณครูผู้สื่อข่าวลงไปตรวจสอบในพื้นที่จริงนะครับทราบว่าเด็กชายที่โดนลงโทษในคลิปนั้นเรียนอยู่มสองนักเรียนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นเพื่อนของน้องที่ถูกลงโทษนะครับเหตุมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาประมาณ แปดโมงเช้ากว่าๆมีคุณครูถามเด็กว่าใครไม่เอารถจักรยานยนต์เข้ามาจอดในโรงเรียน แล้วเพื่อนก็ไม่ได้ยกมือนะครับเพื่อนก็คือน้องที่ถูกลงโทษเนี่ยที่จอดรถไว้นอกโรงเรียนสุดท้ายครูก็เลยให้เพื่อนเนี่ยไปชี้ตัวน้องแล้วก็ให้น้องเนี่ยออกมาหน้าแถวจากนั้นคุณครูก็ตบหน้าน้องไปหนึ่งครั้งจนน้องหน้าแดงนะครับซึ่งเพื่อนๆและน้องที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็รู้สึกกลัวจนไม่อยากมาเรียนซึ่งครูคนดังกล่าวเนี่ยเป็นครูที่สอนในระดับมัธยมเช่นกันจากนั้นฝ่ายผู้บริหารโรงเรียนก็รับทราบเรื่องคลิปดังกล่าวนะครับได้มีการเรียกตัวน้องๆนักเรียนที่ถูกลงโทษรวมถึงเพื่อนที่ถ่ายคลิปแล้วก็เรียกคุณครูมาคุยประชุมเบื้องต้นนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเด็กนักเรียนที่ถูกทำโทษแต่ได้คำตอบสั้นๆจากน้องว่ายังรักและเคารพครูเช่นเดิมก่อนที่ครูที่ปรึกษาจะนำเด็กน้องๆเนี่ยไปยังห้องประชุมต่อนะครับนี่ก็คือข่าวที่เกิดขึ้นในวงการการศึกษานะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยไหมว่าในยุคนี้การตบหน้าเด็กยังเหมาะหรือไม่เหมาะสมสำหรับการทำโทษนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เลยครับ นี่คือข่าวดังที่สตางค์สรุปให้ในวันนี้นะครับ หากใครอยากให้สตางค์อ่านข่าวดังอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจัดให้นะครับ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่ายโมงตรงที่ช่องสตางค์มีเดีย อยากดูข่าวดังกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ พรุ่งนี้สตางค์จะมีข่าวดังอะไรมาฝากคุณผู้ชมต้องห้ามพลาดเจอกันบ่ายโมงตรงพรุ่งนี้ที่ช่องสตางค์มีเดียครับไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับจะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งและเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ